แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปมหาลัยนะคะ เย้ อันนี้
ไปกวน
ขอบคุณนะ
ไปกวนเองเลย
เย้ ให้ ขอบคุณนะ
จ้า โคตรของโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เด็ก
Very hot
มันกลัวฝนตกอ่ะ
เหนื่อยมากเริ่มพูดไม่ค่อยถูกแล้วนะ โอเคค่ะ แบตก็จะหมดแล้วพอดีเลย สวัสดีค่ะ ตาอ้อนต้นอ้อ Channel เย้ วันนี้เรากลับมาใส่ชุดนักศึกษาอีกครั้งนะคะ เนื่องในโอกาสงานรับปริญญาเนาะ หลังจากการรอคอยมาหนึ่งปีเต็มนะคะ ที่เราจะมีงานรับปริญญาเนาะ เพราะว่าตั้งแต่โควิดมางานก็เลื่อนมาด้วยนะคะ รวมกันอยู่สองปีก็คือปีหกสามกับปีหกสี่เนาะ เป็นบัณฑิตสองปีนะคะ รวมกันในงานเดียว คนก็น่าจะคลึกครื้นนะคะ วันนี้ก็ขอให้คลึกครื้นเนาะ เรานะคะจะไปหาข้าวเช้าทานกัน แล้วก็แต่งหน้าเนาะ แล้วเดี๋ยวต้นอ้อจะพาไปชมบรรยากาศที่งานรับปริญญาที่มอนะคะ เฮ้จ้า มาค่ะทุกคนเราได้อาหารเช้าของเราแล้วนะ หมูปิ้ง ไส้อั่ว กับข้าวเหนียวเนาะ มีน้ำพริกด้วย น้ำพริกตาแดง ตามสไตล์
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดง เมื่อกี้พูดเป็นอะไรอะ
กะปิตาแดง
<laughs> เหรอ น้ำพริกตาแดง ตามสไตล์สาวเหนือ มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ รอ แต่งหน้า เดี๋ยวรอลงพื้นตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ทำ YouTube ค่ะ
จริงเหรอ
คนติดตามนิดเดียว <laughs> โอ้
ไม่ถึงล้านเลยค่ะ
ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทำผมกัน อันนี้ก็จะทำผมเป็นทรงแบบปล่อยๆ แล้วก็ลอนๆ สบายๆ เนาะ ไม่เป็นทางการมาก ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอแต่งหน้านะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปมหาลัยนะคะ นี่เดี๋ยวเราแปะพิกัดแต่งหน้าให้นะ พี่เขาแต่งแต่งเร็วมากแล้วก็ดีมากนะ อันนี้เราเน้นพี่เขาว่าขอลุคหวานๆนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย ไปไปมอกัน มีเพื่อนเรามาด้วยนะ แก้มเขาก็ <laughs> นี่เพื่อนเรามาด้วย
เขากล้องโอเค
แก้มนะคะ
อืม
มีชื่อในวงการไหม
ฮะไม่มี
ไม่มี <laughs> โอเค อันนี้เพื่อนเรามาจากกำแพงเพชรเลยนะ สุดยอด
ไกลมาก นั่งจนตูดชาโอเค
<laughs> นั่งจนตูดชาเลย ขับรถไปมอกัน
ไปเลยเหรอ
ให้หรือว่าไปไหนก่อนดี ไป
เพิ่งเก้าโมงเองวะ
เออ ใช่ เพิ่งเก้าโมง ไปไหนดีแม่ อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ ตอนนี้ทุกคนมาแล้วโอเค ทุกคน ด้านหลัง เย้
หล่นหล่นหล่นวันนี้เหรอ
<laughs> วุ่นวายมาก เย้ อันนี้ก็เป็นวันรับปริญญาของเรานะคะ แต่เราไม่เข้ารับเนาะ นี้เราส่งมาที่บ้านเรียบร้อยแล้ว เราก็ถือถ่ายรูปได้เลย น่า น่าจะสแกนได้นะ
ไม่โทรศัพท์แม่อยู่นี่
อ๋ออัน อัน อันนี้ของเขาสองเครื่อง
โอ้สองเครื่องเลย
เข้ามาข้างในกันก่อน โอเค ตอนนี้เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปเล่นกับครอบครัวไปเล่นๆระหว่างรอตากล้องนะคะ เมื่อ เมื่อกี้เสียมารยาทนิดนึงโทรไปบอก บอก บอกน้องช่างภาพนะคะว่ามาก่อนเวลาได้ไหมน้องเขาก็น่ารักนะคะ ก็บอกว่าเออมาได้อย่างงี้นะ เพราะว่าเรา เราไม่รู้ว่ามันจะแต่งหน้าเสร็จเร็วนะคะ ก็เลยเสร็จก่อนเวลาที่กำหนดเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวให้น้องช่างภาพมาก่อน
เออร้อน
แล้ว <laughs> อยู่ อยู่ใต้ชุดนี้ก็เหมือน เหมือนโดนอบเลย
ภาวนาให้หน้าไม่เยิ้มตอนบ่าย <laughs>
เออจริง เพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายรูปอีกเยอะเลย
ซื้อพัดลมไหม
อ่ะ <laughs> ต้องซื้อพัดลมตั้ง ตั้งวัดไหม
โน
โอเค
ใส่ชุดคุยนี่ยิ่งร้อนเลยมั้ง
อย่างร้อนเลยเหมือน เหมือนโดนอบอ่ะ
ใส่หมวกไม่ได้เลยใช่ไหมร้อน
ใช่ เดี๋ยวผมพังด้วย <laughs>
หัวเขาก็ฟีบแล้วเนี่ย ผมฟีบ
อัน อัน อันนี้เซ็ตแล้วใช่ไหม เซ็ต
เสร็จไปแล้วแล้วก็ฟีบแล้ว
เออ
ผมฟีบอ่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้เราเราจะเดินเล่นระหว่างรอตากล้องนะคะ ก็เดี๋ยวเจอเพื่อนแล้วก็จะแวะถ่ายรูปกับเพื่อนไปด้วย อุ้ย อุ้ยขอบคุณนะ
เขาทำเองเลยนะ
เย้ ขอบคุณนะ
จ้า
อุ้ยน่ารัก
สองสาม
ชอบสีผม
เท่เลยนะ
ใช่ ตอนตอนแรกว่าจะทำสีนี้แต่ว่าผมเสีย ทำไม่
นี่ทำก็รู้สึกเริ่มเสียแล้ว แห้งอยู่นะ
ชื่อไอไอจีอะไรนะ
ตัว U เออเออ U จุดนี่ไงเนี่ย
อ่า
อีเนมไม่ค่อยชอบกล้องเท่าไหร่เลย
ไม่ไม่ถ่ายค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ไปจ้า โอเคเมื่อกี้แม่เราบอกว่าเราเดินมาจะถึงเร็วกว่านะเพราะว่ารถไม่มีที่จอดใช่
ออกกำลังกายจะได้ผอม
ใช่ ออกกำลังกายกัน นี่ได้ของขวัญจากเพื่อน เพื่อนแก้ม นี่
โทษของโทษโทษพ่อโทษแม่เด็ก
very hot
มันกลัวฝนตกอ่ะ
เออแดด จ้าเลยทีเดียว วันนี้ก็จะเป็น วันร้อนๆ
เออ
ถ่ายรูป
ก็เป็นใจให้ถ่ายรูปไง
เพื่อนให้ดอกไม้ น่ารักมาก <laughs> เย้
เขาชอบดอกคอตตอนแล้วมั้ง
อ๋อดอกเป็น เป็นดอกเป็นดอกไม้แห้งนะคะเป็นดอกคอตตอน
ดอกไม้แห้ง
น่ารัก มีการ์ดด้วย <laughs> เย้ เย้ขอบคุณนะ ทุกคนตอนนี้เรามาถ่ายรูปที่หน้าโบสถ์นะคะแดดกำลังดีเลย นี่ก็ถ่ายรูปกับครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วแพนดูทุกคน <laughs> ช่างภาพด้วยช่างภาพด้วย ทุกคนตอนนี้ของเต็มไม้เต็มมือ <laughs> อยู่กับเพื่อนนะคะตอนนี้ก็ครอบครัวก็กลับเดินทางกลับแล้วเนาะก็เหลือเราจะถ่ายรูปกับน้องตากล้องนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อพีฮะเรียนอยู่มช ปีสาม
ค่ะ
ครับผม เป็นช่างภาพ
<laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราถ่ายรูปอะไรเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถ่ายกับเพื่อนๆนะคะได้หลายคนเลยโอเคค่ะก็ขอบคุณที่รับชมถึงวันนี้นะเออจนถึงตอนนี้นะคะเหนื่อยมากเริ่มพูดไม่ค่อยถูกแล้วนะโอเคค่ะแบตก็จะหมดแล้วพอดีเลยเป็นการ เป็นการเอาเป็นว่าลาไปตรงนี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย